ระยะห่างของสกรูบนแผ่นเมทัลชีทควรติดห่างกันเท่าไหร่ถึงจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคะ
เรื่องของสกรูเนี่ย จะพูดถึงความห่างของสกรูไม่ได้ ถ้าเกิดว่าผม พูดถึงเรื่องของการเย็บสกรูเนี่ยเย็บสกรูบนแผ่นหลังคาอย่างเช่นแผ่น KC 760เนี่ย โบเนี่ยก็คือเวลาเราจะยึดแผ่นมันจะมีการใช้สกรูอยู่2ชนิดก็คือชนิดแรกก็คือเป็นสกรูชื่อ10 16 16ชนิดที่2ก็คือ12 14 48หรือว่าถ้าเกิดว่ามีฉนวนข้างล่างก็จะเป็น12 14 55หรืออีกจะเป็นอีก12 14 75ก็จะขึ้นกับว่ามีฉนวนข้างล่างหรือเปล่า เวลาเรายึดสกรูถ้าเกิดว่าเป็นปลายแผ่นนะครับเป็นปลายแผ่นตัวน้ำมันจะลงไอ้แปตัวสุดท้ายเนี่ยพอแปตัวสุดท้ายเนี่ยเราควรที่จะยึดสกรูทุกสันลอนเนื่องจากว่าเวลาพายุมาเนี่ยพายุจะเริ่มหอบลมเนี่ยแรงลมจะเริ่มตีตรงปลายแผ่นก่อนพอลมมันเริ่มตีตรงปลายแผ่นปลายแผ่นเนี่ยจะเป็นตัวที่ต้องแข็งแรงที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้แผ่นเปิดทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่แผ่นเปิด ในประเทศไทยหรือทั่วโลกเนี่ยก็คือตรงปลายยึดสกรูไม่พอนะครับยึดสกรูไม่พอถัดจากแปตัวต่อมาให้ยึดลอนลอนเว้นลอนลอนเว้นลอนได้แต่ตัวสุดท้ายต้องยึดทุกสันลอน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 ทุกสันลอนเลยนะครับตัวต่อมาก็คือสันลอนเว้นสันลอนสันลอนเว้นสันลอนส่วนสกรูเบอร์10 16 16ใช้ตอนไหนใช้บนสันจั่วหลังคาตรงแปตัวแรกตรงแปตัวแรกนะครับให้ยึดโดยใช้สกรูตัว10 16 16ซึ่งเป็นตัวสั้นมีคนถามว่าทำไมต้องใช้ตัวสั้น เพราะว่าสกรูตัวสั้นเนี่ยเวลาเราใส่ครอบบนจั่ว ไอตัวครอบจะไม่ไปชนหัวสกรูที่อยู่บนสันหลังคาและเวลาเขาตัดสันหลังคาไอหัวสกรูจะไม่โดนทำให้งานดูเรียบร้อยขึ้นนะครับมีคำถามอีกว่าอ้าวแล้วไอตัวครอบที่ใส่เนี่ยจะใช้สกรูอะไร เขาใช้สกรู15 15 20ซึ่งเป็นสกรูมันจะสกรูทรงนี้มันจะเป็นสกรูเป็นแนวตัว V อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า taper เวลาเรายึดแผ่นกับแผ่นแผ่นกับแผ่นเป็นแบบนี้แผ่นกับแผ่นเป็นอย่างเงี้ยเวลายึดมันจะดูดกัน ดีกว่าที่เราจะใช้สกรูที่มันไม่ใช่เป็น taper มันเป็นแบบนี้ มันจะไม่ดูด สกรูตัว15 15 20จะเป็นตัวแบบนี้จะเป็นตัว V อย่างเงี้ย ในการใช้สกรู ขอให้ใช้ถูกนะครับจะได้ทำให้ตัวการกันรั่วหรือว่าเรื่องของการรับแรงลมจะได้ดีขึ้นครับผม